คิดเมนูอะไรไม่ออก นี่เลยค่ะ ผัดกระเพรา ได้ซองสำเร็จแบบใหม่มาให้ลอง เป็นเครื่องผัดกระเพราค่ะ คือใบมีใบกระเพราแห้ง กระเทียมแห้ง พริกแห้งอยู่ในซองเดียวกัน แต่ไม่มีผงชูรสนะคะ เครื่องพวกนี้ก็คือทำให้มีกลิ่นหอมกระเพรานั่นแหละค่ะ ช่วงนี้ผักจะมีน้อยค่ะ ก็ใช้พริกหยวกแทนพริกหยวก สีส้ม สีแดง แล้วก็หัวหอมใหญ่ ทำง่ายๆค่ะ ก็ตั้งกระทะกระเทียม ตั้งไฟไม่แรงมาก ผัดให้หอม นี่ก็คือเนื้อหมู หมูมีติดมันค่ะ แต่ก็เลย เฉือนออกเอาช่วงติดมันเนี่ย เราจะไปทำหมกหน่อไม้ ส่วน เนื้อสวยๆที่ไม่มีมันเราก็จะใช้ผัดกระเพรา นี่คือใบกระเพราแช่แข็ง ใบกระเพราสดแล้ว แช่แข็งมา คือไม่มีกลิ่นหอมเลยเลยค่ะ คืออันนี้คือแพ็คสุดท้ายแล้ว ไม่มีกลิ่นอะไรเลยค่ะ คงซื้อเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ถึงแม้จะมีเครื่องปรุงแห้งที่โชว์ไปเมื่อกี้ เราก็ต้องใช้น้ำมันหอย ใช้น้ำตาลทราย แล้วก็ซีอิ๊วขาว ในการเพิ่มรสหรือปรุงรสเหมือนเดิม เราเลี่ยงไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เพราะว่าลูกชายและ คนที่บ้านกินด้วย เราแยกผัดผักค่ะ แยกผัดไม่ไม่ไม่ผัดรวมกับเนื้อหมู กลัวมันจะเหนียวนะคะ ก็เลยแยกผัดก่อน ผัดผัก แล้วเราค่อยไปผัดเนื้อหมูอีกกระทะหนึ่ง สีเขียวๆก็คือใบกะเพราก้อนเมื่อกี้นะคะที่แช่แข็ง เอารวมเข้าไปผัดด้วยค่ะจะได้มีสีสันสีเขียวผสมไปด้วย เติมเครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ก็มีน้ำมันหอยใส่ตามชอบเลยจะหนึ่ง ช้อนโต๊ะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะครึ่งหรือสองช้อนโต๊ะก็แล้วแต่ความชอบ หยอดน้ำตาลนิดนึง ซีอิ๊วขาว นิดนึง แล้วก็ชิมรสตามชอบ พออร่อยได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วเราก็ ใส่สมุนไพร ใบกระเพรากลิ่นหอมๆนะคะ โรยลงไป ที่จริงถ้ากินคนเดียวก็จะโรย ผงใบกะเพราเยอะหน่อย แต่ทีนี้กินทั้งบ้านก็แค่ช้อนเดียวก็พอ ก็ได้กลิ่นกะเพราอยู่นะคะ ใช้กระทะเดิมนี่แหละค่ะตั้งไฟไม่ต้องล้างเลย ใช้แล้วก็กระเทียม ผัดให้หอม แล้วก็วางเนื้อหมูที่ไม่ติดมันเอาลงไปผัด ให้กระเทียมหอมก่อนนะคะ นี่คือผัดพริกหยวกที่เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราก็นำเนื้อหมูไม่ติดมัน ลง ผัดในกระทะ ใช้เวลาผัดไม่นานค่ะ ประมาณ สองถึงสาม นาที กะว่าให้เนื้อมันเนื้อชิ้นไม่ชิ้นไม่ใหญ่ชิ้นไม่หนาสุกเร็ว ส่วนเนื้อติดมันตรงนี้ก็เป็นเมนูต่อไปก็คือหมกหน่อไม้ เดี๋ยววันต่อไปจะทำหมกหน่อไม้ใส่หมูติดมันให้ชมนะคะ รวนสุกได้ที่พอประมาณแล้ว ก็ปรุงรสเช่นเคยค่ะ ก็น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว พูดถึงใบกระเพรา ก็มีส่งใบสดมาขายนะคะที่ร้านเอเชีย ที่นี่ ซื้อมาลองหลายครั้งแล้วค่ะ มาทำบะผัดกะเพรา ก็มีกลิ่นหอมแต่ไม่มาก ไม่รู้เพราะอะไรกระเพราช่วงที่เอ่อเอามาขายไม่ค่อยมีกลิ่นเหมือนที่ไทย กลิ่นไม่หอมกลิ่นไม่ฉุน เหมือนปกตินะคะ บางทีก็คิดเล่นๆนะคะ อยากปลูกกระเพราไว้ขายที่นี่หน้าร้อน แต่กระเพราที่นี่ปลูกยากเพาะขึ้นยากมากค่ะ ไม่เหมือนใบโหระพา โหระพาไทยยังปลูกง่ายกว่า หลายครั้งเลยค่ะ เกือบทุกครั้งด้วยซ้ำไปเวลาผัดกระเพราอย่างเงี้ย ก็ใช้ใบโหระพาแทนใบกระเพรา โหระพาไทยนะคะ เอาเนื้อหมูปรุงเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็ใช้ผัดผักที่เราเตรียมไว้มาผสมกัน เสร็จแล้วค่ะ เตรียมเสิร์ฟร้อนๆเลย เตรียมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆ กินเที่ยงกัน ถึงจะมีผัดกะเพรา มีผักเป็นพริกหยวกแล้ว ตัดความเผ็ดนิดนึง โดยการทำสลัดสำเร็จ ใช้ซอสสำเร็จค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ใช้ซอสที่ซื้อสำเร็จแล้วมาโรย ตรงสลัดได้เลย ค่ะกะเพราร้อนๆ พร้อมข้าวสวยร้อนๆ ตักเสิร์ฟในจาน มาค่ะ มากินข้าวด้วยกัน กะเพราแต่ไม่มีไข่ดาวนะคะ ง่ายๆค่ะ นี่คือผัดกะเพราคนไกลบ้าน สวัสดีค่ะ